รวมพันไม้งามพี่น้อง ในสวนหลวงรเก้า เอาบรรยากาศมุมดอกไม้งามๆมาฝาก มาทักทาย ปีนี้ ดอกไม้สวยงามดีพี่น้อง เพราะอากาศมันดี มุมนี้มุมสวยๆงามๆมุมน่ารักพี่น้อง ในสวนหลวงรเก้า วันนี้เป็นวันที่แปดแล้วพี่น้อง เหลืออีกสองมื้อ ผู้ใดจะมาชมความสวยความงามของดอกไม้ มาได้พี่น้อง บัตรผ่านคนละ ยี่สิบบาท จัดงานมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพี่น้อง เอาดอกไม้ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง หนึ่งถึงสิบ เดือนธันวาทุกเดือน โซนนี้จะเป็นโซนของพืชผักสวนครัวพี่น้อง มีหลายชนิด ทั้งถั่วทั้งแตง มะพริก ให้ได้เบิ่งได้ชมได้ถ่ายรูปกัน ทั้งผักเป็นแปลงเป็นแปลง ขอขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิป ขอขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ เอาภาพบรรยากาศในสวนหลวงมาฝาก มุมดอกไม้ มุมผักสวยๆ มาทักทาย เอาบรรยากาศงามๆมาทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่แปดแล้วพี่น้อง เหลืออีกสองวัน งานพันไม้งามสวนหลวงรเก้า ประจำปี หกแปด ผู้คนหลายพี่น้อง คนก็สวย ผักก็สวยงาม เก็บบรรยากาศ มีหลายอย่างพี่น้อง ของขายของกิน นี่เป็นมุมผักพี่น้อง ผักสวนครัว นี่เป็นมุมความสวยพี่น้อง
ไม้และอุปกรณ์เกษตร ให้ท่านเลือกซื้อกว่า สองร้อยห้าสิบ ร้านค้า
แตงก็มีพี่น้อง
อยู่ใกล้กับประตู หก ประตูเฟื่องฟ้า
แตงกวา
ฝั่งถนนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ซอย สามสิบเก้า ครับ
แตงกวา
สำหรับการแสดงพลุดอกไม้ไฟในปีนี้ สวนหลวงรเก้า
ลูกขาวใหญ่พี่น้อง
ของงดกิจกรรมจุดพลุในวันที่ สิบ ธันวาคมครับ เนื่องจากอยู่ในช่วงการแสดงความอาลัย
แตงกวามุมนี้นางแตงกวาพี่น้อง
ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
นางแตงกวา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
เพิ่นจะปลูกเป็นโซนโซนผักโซน
และสำหรับกิจกรรมการแสดงบนเวทีต่างๆ
ดอกไม้
ท่านสามารถรับชมได้ตามปกติครับ
ได้มาเบิ่งแล้วตระการตางามตา
สวนหลวงรเก้า ขอทุกท่านเที่ยวชมงานอย่างมีความสุข
น่าเที่ยว น่าชมพี่น้อง น่าถ่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป นี่แตงพี่น้อง แตงขาว ลูกนี่กำลังใหญ่พอดี ลูกนี่ใหญ่ เก็บภาพบรรยากาศแต่ละโซนแต่ละมุม หลายๆอย่าง หลายๆดอก โซนดอกไม้ พืชไม้นานาพันธุ์ เพิ่นอยู่อีกมุมหนึ่งพี่น้อง พันธุ์ไม้ทุกชนิด มีหลายราคา สำหรับคนชอบปลูกต้นไม้ นี่เป็นโซนอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ดอกไม้ สวยงามดี มีหลากหลายสี พื้นที่กว้างพี่น้อง มุมนี้จะเป็นมุมกล้วยไม้ พืชพันธุ์กล้วยไม้พี่น้อง หลายชนิด หลายอย่าง หลายสายพันธุ์ของกล้วยไม้ ให้ภาพมันบรรยายความสวยความงามไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองตลอดไป ให้ภาพมันบรรยายความสวยความงามไปเรื่อยๆ ท้ายสุดคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลมหนาวจอยเสียงแคนดังว้อยว้อยอยู่ส่วนบ้านผู้ใดเป่า คือเป็นเสียงเศร้าๆคือเสียงเจ้าสั่งลา ก่อนไปยังมีน้ำตา จากคนนาหนุ่มหมอแคนถ้าได้เด้อ